เดินทาง
วันนี้มาชม
ดู
อะไรเอา
ภูเขาเหรอคะ
มูเจียก
มูเจียก
อ่า
แซงมารี
แซงมารี Moustiers-Sainte-Marie
เป็นภูเขาที่อยู่ทางใต้ของประเทศฝรั่งเศส
เอาเดี๋ยวเอาพูดใหม่
ใช่ไหม
อ่า
มัน
มูเจียกซูมารี เป็นภูเขาที่อยู่ทางใต้ของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ห่างจากกรุงปารีสประมาณ เจ็ดร้อย กิโลนะคะ
นั่นแน่ ดีมาก
รถมา ตอนนี้เจ็ดก่อน ไปเจนีวาค่อยเก้า จำด้วยนะพูดอะไรไป เดี๋ยว
นี่ดูนี่เขามีบ้านเป็นสระว่ายน้ำเห็นปะล่ะ นั่นเขาปิดสระไว้
อ๋อ อันนั้นคุมไว้นะ
คุมไว้นะ มันยังไม่ถึงหน้าร้อนไงแต่ว่าเจ้าของยังไม่มา
อันนี้เหมือนโรงเรียนเลยพี่
น่าจะโรงเรียน
เนี่ยเด็กน้อยอยู่